โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะพบกับผมในรายการ Play Game TV กับผมเกม Mr Toey TV นะครับ วันนี้เราก็จะ <coughs> มา ช่วงถามตอบ EP ที่ 4 หรือ part ที่ 4 มั้งนะครับ ก็ part นี้เราก็มีคำถามน้องๆมาถามมากมายเลย แต่ผมยังไม่ทำคลิปเลยนะฮะคำถามแรก มีน้องคนหนึ่งถามว่า พี่ใช้โปรแกรมอัดรุ่นอะไร เอ้ยทุย พี่ใช้โปรแกรมอะไรอัด ก็จะบอกว่าโปรแกรมนี้นะฮะ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวโปรแกรมอะไรไม่รู้ ลืม คำถามที่2นะครับ ถามว่าพี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร ก็ใช้ True Move H4G นะครับ เพราะอันนี้ใช้มานานแล้วแหละนะครับ คำถามที่3 มีคนถามว่า ID Line พี่ ID อะไร ก็อยู่ใต้ลิงก์คลิปชั่นหรือคำอธิบายนะฮะ ก็นะครับ ก็สามารถแอดมาพูดคุยได้นะครับ Facebook ก็อยู่ใต้ลิงก์ดูใต้คลิปชั่นเหมือนกันนะฮะ ก็คำถามที่4นะครับ มีคนถามว่า ถามว่าอะไรวะ แป๊บนึง มีคนถามในไลน์อยู่ แป๊บนึงนะ ลืม กลุ่มคนดัง อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึง มีคนถามว่าแบบเดี๋ยวถ้ามีคนมาขอคบโดยไม่รู้จักต้องทำยังไง ก็ที่ผมถามในไลน์นะฮะ ก็ตอบว่าคุยกันก่อนนะฮะ ให้ทำความรู้จักกันก่อน และเข้าขาหรือรู้จักนิสัยก็ค่อยคบกันนะครับ คำถามสุดท้ายนะฮะ ถ้ามีคนหาเรื่องพี่ พี่จะทำยังไง และผมก็จะตอบว่า ก็ตอบเหมือนคุณน้อง เหมือนคนนี้เลยนะฮะ ว่าเล่นแม่งมันเลย ถ้าเรามีพวกนะฮะ เล่นแม่งเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีพวกเราก็ถอยก่อนนะครับ นี่แหละสไตล์วัยรุ่นนะครับ จบไปแล้วนะครับ EP ช่วงตอบคำถาม EP ที่ 4 นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมและอย่าลืมนะครับ ก็กดรูปกระดิ่งตรงข้างคำว่าติดตามหรือกด Subscribe นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดี สวัสดีจ้า